น้องไอซ์หวานใจดีเจเพชรจ้าดีกรีว่าที่ทันตแพทย์ทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆน้องไอซ์แฟนสาวของดีเจเพชรจ้าสวยระดับนางเอกโปรไฟล์เลิศว่าที่ทันตแพทย์นักเรียนแลกเปลี่ยนอเมริกาไม่ต้องลุ้นหรือว่าซูมหน้ากันอีกต่อไปแล้วละค่ะสำหรับสาวคนพิเศษของหัวใจของหนุ่มหล่อดีเจเพชรจ้าที่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนในงานปาร์ตี้วันเกิดมีเพื่อนพ้องเดินทางมาร่วมอวยพรกันอย่างครื้นเครงเลยทีเดียวในงานวันเกิดยังกลายเป็นสีชมพูหวานแหววเลยทีเดียวค่ะเพราะว่างานนี้ดีเจเพชรจ้าได้เปิดใจหวานใจรุ่นน้องนักศึกษาแบบน่ารักมุ้งมิ้งด้วยการลงภาพคู่ ไอ จี Story หลายคนเห็นแล้วต่างอยากแซวเลยทีเดียวถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของหวานใจดีเจเพชรจ้าบอกเลยว่าโปรไฟล์ดีเรียนเก่งมากว่าที่ทันตแพทย์และเมื่อย้อนกลับไปน้องไอซ์ยังเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนประเทศสหรัฐอเมริกาเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับเส้นทางรักต่างวัยกว่า ยี่สิบ ปีของดีเจเพชรจ้ากับน้องไอซ์ทั้งสองคนเจอกันที่ร้านอาหารด้วยความสวยน่ารักสะดุดตาทำให้เขาอยากทำความรู้จักแบบตรงไปตรงมาจึงเดินเข้าไปจีบปัจจุบันความรักของทั้งคู่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่ใช้สถานะคำว่าแฟนรอให้ฝ่ายหญิงอนุญาตก่อนเพราะคุณแม่ฝ่ายหญิงดุมากดีเจเพชรจ้าเคยให้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้นอนาคตต้องบอกว่าดีเจเพชรจ้า daddy สุดหล่อต้องมีฟันสวยรอยยิ้มที่หล่อละมุนคูณเป็นสองเท่าเลยค่ะเพราะคุณหมอฟันคนสวยดูแลให้เป็นพิเศษแน่นอน